สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะ ครูก็จะขอทบทวน เนื้อหาบท สัปดาห์ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ เรื่องการรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลคืออะไร คือการนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มารวมไว้ในรูปแบบที่เหมาะสม มาดูขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. กำหนดวัตถุประสงค์ 2. วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ 3. กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล 4. ค้นหาและรวบรวมข้อมูล 5. สรุปผลข้อมูล มาดูขั้นตอนแรกกำหนดวัตถุประสงค์ เป็นสิ่งแรกที่เราควรปฏิบัติหรือ ทำการกำหนดขอบข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหา อย่างเช่น เราต้องการค้นหาเรื่องพืช ก็ ต้องหาว่ามีส่วนประกอบของพืชหรือและการเจริญเติบโตของพืช หรือว่าการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ ขั้นตอนที่ 2 วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล ดูว่าวิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดบ้างที่มีข้อมูลต้องการอยู่ โดยเลือกจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่น ค้นหาจากอินเทอร์เน็ต ในหนังสือ ขั้นตอนที่ 3 กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เลือกที่เหมาะสมกับแหล่งข้อมูลโดยมีทั้งหมด 4 วิธีนะคะ คือ 1. การสังเกต 2. การสอบถาม 3. สำรวจ และ 4. การรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร 4. ค้นหาและการรวบรวมข้อมูลดำเนินรวบรวมข้อมูลตามวิธีที่เลือก โดยควรกำหนดสิ่งที่จะต้องทำก่อนลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนสุดท้ายสรุปผลข้อมูลก็คือนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผล โดยการเปรียบเทียบ จัดกลุ่มแยกแยะ หรือเรียงลำดับข้อมูลเพื่อ ให้กลายเป็นสารสนเทศ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการประมวลผลข้อมูล ข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีจำนวนมาก การนำข้อมูลมาใช้งานเนี่ยจึงจะต้องมีการประมวลผล เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งาน โดยการแยกแยะ ตรวจสอบความถูกต้อง คำนวณ จัดลำดับ และรายงานผลนะคะ รวมถึงการสื่อสารข้อมูลที่ หรือการแจกแจงข้อมูล มาดูว่าสารสนเทศหมายถึงอะไร หมายถึงข้อมูลต่างๆ ที่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลง หรือมีการประมวลผล หรือวิเคราะห์ผล สรุปด้วยวิธีต่างๆ ให้ข้อมูลอยู่ในรูปที่มีความสัมพันธ์กัน มีความหมาย และมีวัตถุประสงค์ในการ ใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถเขียนเป็นแผนภูมิได้ดังนี้ ข้อมูลเรารับข้อมูลมาแล้วเราก็ ไปประมวลผล นะคะคำนวณและ ออกมาเป็นสารสนเทศสามารถนำไปใช้ ในการนำเสนอนะคะ เรามาดูคุณสมบัติสารสนเทศที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรบ้าง 1. มีความสมบูรณ์ถูกต้องและเชื่อถือได้ 2. มีความเป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ 3. มีความสะดวกในการค้นหา 4. มีความชัดเจนไม่ซับซ้อน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติสารสนเทศที่ดี มาดูประโยชน์ของสารสนเทศนะคะ เราสามารถนำสารสนเทศ ไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ 1. ใช้ในการวางแผนการบริหารงาน 2. ใช้ในการประกอบการตัดสินใจ 3. ใช้ในการควบคุมสถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 4. เพื่อให้การบริหารงานมีระบบลดความซับซ้อนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสารสนเทศ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ แบบทดสอบเป็นของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ให้นะคะ อย่าลืมทำนะคะ เป็นการเก็บคะแนนครั้งที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ